สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
ยิปซีโอสิริกร
สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ได้เดินทางมาแล้ว นะในรายการยิปซีโอสิริกร
มาแชร์ยัง
เดี๋ยวกำลังแชร์อยู่เลยอาจารย์โอ เครื่องมันช้าไม่รู้ช้าเพราะอะไรแต่ก็แชร์แหละ พยายามแชร์ให้เร็วที่สุดนะ กดแชร์ออกไปก่อนนะครับนะกดแชร์ออกไปก่อน แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับนะ สามอย่างนี้จะขาดไม่ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ค่ะแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับนะ เอาละนะค่อยๆออกไปนะครับนะ
ดูดวงข้างหน้านี้นะคะดูเรื่องอะไรได้บ้างนะคะคนละหนึ่งข้อเท่านั้นเลือกมานะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะให้ครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นนะคะดูข้างหน้านี้เพียง3วันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะซึ่งดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะข้างหน้านี้ดูเรื่องไม่ดูไพ่ยิปซีพลังไม่ดูไพ่เทพพลังจิตไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพ ไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพนะคะดูไพ่ยิปซีอย่างละเอียดเท่านั้นนะคะไม่ใช่ดูไพ่ยิปซีคนละหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาค่ะ ถามไพ่ยิปซีมาได้คนละหนึ่งข้อนะคะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 บาท แชร์แล้วก็พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
มา แตงไม่มีแชร์นะคะ แตงไม่มีแชร์ค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นอะไรนะกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะเป็นค่าครู
มันจะเป็นลูกศรครับเป็นรูปคนแล้วเป็นรูปลูกศรออกไป
แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์นะ
แตง32 ปีคนอินเดียเขามองว่าเราเป็นคนยังไงคะ คนอินเดียนะคะ
คิดดีแล้วเหรอ ฮะ ระหว่างหัว เขาบอกเจอแขกกับเจองูให้ตีหัวแขกก่อนงู คิดดีแล้วใช่ไหม
เขาคิดยังไงเขาคิดว่าเขาจะจีบคุณค่ะ
ไพ่บอกว่าปีด ปีด อาจารย์โอ
อ๋อเขามองว่าเราเป็นคนยังไงเขามองว่า
ดีมีเมตตามหานิยม
เราอาจจะ หลงชอบเขาแล้วก็ได้ไพ่ขึ้นมาว่าอย่างนั้นเป็นคนแบบว่า ไปจีบเขาอะไรอย่างเงี้ยไปจีบเขาหรือเปล่าไปแบบ
ปี ด
แต่เขาก็มองว่าคุณน่าดูแล้วน่าจะแบบว่าเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากเลยอะไรอย่างเงี้ย
เมตตามหานิยม นะ โดยมีท่านอาจารย์โอ นะ ผู้ที่มาเป็นประธานในชั้นสูงสุด นะ
แต่ไม่แนะนำไม่คบคนอินเดียนะคะ แล้วยิ่งแชทกันอย่างเดียวนี่ไม่ได้เลยนะ แอร์30การงานปีนี้จะเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์เป็นครูสอน การงานปีนี้จะเป็นยังไงบ้างเป็นครูสอนดู3 วัน
ดูแค่ 3วันเราดูแค่3 วัน
ดู3วันการงาน
มีแต่ปัญหาครับ
ระวังความ คิดเห็นไม่ตรงกับเพื่อนร่วมงานหรือว่า อะไรอย่างเงี้ย <sighs> แอร์ ก็นั่นแหละนะคุณแตงโมนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนแอร์ผู้ชายเหรออ๋อ ถามไปแล้ว เขาถามต่อว่าเขาชอบหนูไหมคะ
อ๋อเราดูแค่นี้ครับนะ
ทำไมไม่ถามว่าเขาชอบหนูตั้งแต่แรกคะ
คือ
ถ้าอยากรู้ว่าเขาชอบหนูไหมคุณก็ถามว่าเขาชอบหนูไหมนะคะ
มาดูข้างหลังดีกว่าครับแบบเต็มสูตรครับนะเอาแบบจ่ายค่าครูกันให้เต็มที่เลยเอามา
เออ เหมาเลย
นะ ติดต่อนะครับนะดูดวงกับท่านอาจารย์โอ
ค่ะ
นะได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับโอนขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับเพราะว่าผมดูเป็นอาชีพนะเวลาถามข้างหน้าเนี่ยมันถามได้หนึ่งคำถามแต่ถ้าถามด้านหลังเนี่ยคุณเหมามาเลยนะชั่วโมงหนึ่งไพ่พลังจิตชั้นสูงสุดพิเศษบอกว่าขอดูแบบไพ่พลังจิตชั้นสูงสุดพิเศษกับอาจารย์โออาจารย์ท็อปหน่อยนะแค่นี้ก็ได้ครับนะติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ อ่ะมาครับ
ขิงสาว12มีปัญหากับแฟนจะไปกันรอดไหมคะตอนนี้
เราดูให้
ดู 3 วัน
เราดูแค่3 วันนี้นะมันก็คุยกันได้ครับนะ
จะกลับมาคืนดีกันค่ะ
ทุกอย่างมันจะมีการตกลงกันได้โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานนะ
ทุกอย่างมันจะไปเป็นเหมือนเดิมเคยรักกันยังไงก็รักกันเหมือนเดิมนะคะ
มาท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานก็ได้มาเป็นประธานกันไปแล้ว
อาจารย์ท็อปทำไมมีอะไรหรือเปล่า
ท่านอาจารย์เอาเป็นประธานไปแล้วไงก็ดูสินะดูทรงผมนะวันนี้ไม่ได้รีดเสื้อให้อาจารย์โอจะได้มีเสื้อประจำตำแหน่งจริงๆมันต้องมีดาว
ไม่ก็จะเอาก็เอาเดี๋ยวไปหาแล้วเตารีดให้
ไม่ต้องไปสั่งทำดาวมาก่อนดาวใหญ่ๆนะอย่างเงี้ยดาวใหญ่ๆสัก3 ดาวอ่ะเป็นสีทองทองวิบวับวิบวับวิบวับอ่ะนะแล้วฝั่งนี้ตา
เป็นอะไร
อาจารย์โอไง
เป็นอะไร
เอาเสื้อมาจะ
ตกลงมันดีไหม
ดี
ทำไมหัวเราะอ่ะ
มันต้องมีสายสะพายด้วย เอ๊ะสายสะพายอาจารย์โอไม่ได้ใส่นานแล้วนะเนี่ยต้องมีเข็มด้วยเหรียญกล้าหาญ7 สี อ่ะเร็ว
อ่ะไม่มีใครถามแล้วอ่ะ
ไม่มีใครถามแล้วเอาแล้วนะหมดเวลาก็หมดแล้วนะ เอาท่านอาจารย์โอก็ไปแล้วนะครับนะใครจะดูดวงส่วนตัวมาด้านหลังตามที่ไว้นะอย่าลืมนะเริ่มต้นกับอาจารย์โอ100 บาทดูดวงกับผมเพียง 1,500 บาทติดต่อกันได้ตามที่เดิมนะ เอาไปแล้ว